นะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีเพื่อนช่างคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาแปลง บอร์ด ของทีวี แอล ซี ดี เป็นของบอร์ด จีนนะครับ บอร์ดตัวนี้มันใช้ได้หลายรุ่นนะครับ เอาป้า อะไรคูก้าอะไรพวกนี้ที่เป็นที่เป็นจีนนะครับตระกูลจีน ต้องดูก่อน อาการนี้มันเกิดจากอะไรนะครับช่างกบก็ ไม่แน่ใจ ก็คือเพื่อนช่าง ไม่ใช่เพื่อนเป็นเพื่อนกันนะครับที่ทำงาน เคยทำงานด้วยกันนะครับเป็นพี่นะครับเป็นพี่ ก็เหมือนเพื่อนเพื่อนกันนั่นแหละครับ เขาเอามาให้ซ่อมนะครับเพราะว่าเอารับมาจากลูกค้าอาการช่างกบลองเปิดดูแล้วเขาก็ลอง เช็คคร่าวๆแล้วนะครับแต่เขา ดูแล้วมัน ทำไม่ได้นะครับ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับ ไอ ซี ตัวนี้เสียไอบอร์ดตัวนี้นะครับสั่งมือสองมานะครับมือสองมาจากเพจนะครับตัวนี้ แล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวช่างกบจะเปิดให้ดู นะครับ จะเห็นไฟตรงนี้มันกระพริบนะครับ เสียบปลั๊กช่างกบเสียบดูแล้วล่ะ ไฟมันได้ประมาณหกสิบห้าโวลต์ หลอดแบ็คไลท์เขาเปลี่ยนแล้วนะครับเขาเปลี่ยนหลอดแบ็คไลท์มาแล้วเขาคิดว่าหลอดแบ็คไลท์มันกระพริบไง บอกมันกระพริบคิดว่าเป็นหลอดแบ็คไลท์ ก็เลย ซื้อหลอดแบ็คไลท์มาเปลี่ยน ก็เลย พอเปลี่ยนแล้วมันไม่ใช่นะสิ กบจะปิดไฟนะ แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวปลั๊กให้ดู ปิดไฟก่อนนะครับเดี๋ยวจะปิดไฟเดี๋ยวจะให้ดูนะครับอาจจะมืดนิดนึง จะปิดแล้ว มาดูตรงนี้ไฟมันจะกระพริบกระพริบ ทำไมไม่ติด ไม่ติดเลย อันนี้ไม่ติดเลยครับ เงียบ เงียบเลยเดี๋ยว เปิดไฟแป๊บนึง เงียบ เพื่อนช่างดูนะครับ ผมจะเปิด เสียบดู รู้สึกว่ามันเหมือนมันไฟมีมานะเปิดก่อนแป๊บนึงปั๊บ ไม่อาจติดแล้ว เปิด ช่างเห็นไหม เนี่ย เหมือนขึ้นมา สามสิบเนี่ยเจ็ดสิบสอง เห็นไหมเจ็ดสิบสองขึ้นมาแปดสิบหก มันก็เหมือนแบ็คไลท์ไม่ติดแต่ว่าแบ็คไลท์ไม่ติดนะ มันเสียหรือเปล่า เนี่ยอาการแบบนี้นะครับ แต่เพื่อนช่างบอกเปลี่ยนแบ็คไลท์มา แต่ช่างกบจะใช้ตัววัดดู แปลก ดูนะเพื่อนช่าง ไอไฟสองร้อยช่างกบจะตกไหมถ้าตกอยู่ ที่หลอดมันต้องการนะครับก็คือ แบ็คไลท์ไม่เสีย ปึ๊บเนี่ยไงครับ ห้าสิบสี่โวลต์ติดนะครับ เห็นไหม ห้าสิบสี่โวลต์แสดงว่า แบ็คไลท์ไม่ชุดแบ็คไลท์ไม่เสีย นี่เห็นไหมครับ มันมีแค่ประมาณสองเส้นนะครับสองเส้นที่มันทำงาน ก็คือสีขาวนี่เป็นลบอยู่แล้ว ที่มันเยอะๆนี่ไม่ไม่ใช่อะไรนะ มันเส้นเดียวกันหมดเลยเพราะว่าเส้นที่สองก็ได้ เส้นแรกก็ได้ของ แอล อี ดี นี่เดี๋ยวช่างกบจะปิดปิดปิดไฟ เปิดให้ดู ดูนะครับ เอามุมสูง ถ้าไฟตกถ้าไฟของช่างกบตกเนี้ยก็คือแบ็คไลท์มันติด เห็นไหมครับ สว่างขึ้นเห็นไหม ตามช่องเห็นไหมครับเพื่อนช่างเห็นไหมอยู่ฝั่งขวามือเห็นไหมนั่นแหละ คือมันติดนะครับ มันติดทุกดวง เขาก็บอกว่าเปลี่ยนแบ็คไลท์มาแล้วได้ ห้าสิบสี่จุดสี่ นะครับ ก็แสดงว่าไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาแบ็คไลท์อาจจะมี มันติดทุกดวง หรือว่ามันเสียเป็นบางดวงเอ๊ะเขาบอกว่าเปลี่ยน เปลี่ยนหมดนะเปลี่ยนหมดเป็นชุด ผมก็งง อ่าเดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ test นะครับ ใช้ตัวนี้เสียบดู ใช้บอร์ดเล็กนะครับ บอร์ดเล็ก test ดูนะครับว่า มันจะทำงานได้ไหมเนี่ยตัวนี้นะครับ บอร์ดเล็กนี่แบบนี้เขาเรียกว่าบอร์ดอินเวอร์เตอร์ ช่างกบจะทำการต่อสาย นะครับเดี๋ยวจะตัด ออกก่อนนะครับถ้ามันมีปัญหาค่อยต่อคืนนะครับ ตัดออก <coughs> วิธีต่อนะครับก็คือ ตรงนี้ คำว่า ground ก็ใส่ ground คำว่า โวลต์ เอ ดี เจ นี่คือไม่ต้องใส่ อันนี้มันปรับความสว่าง ปรับความสว่างนะครับ ถ้ามันมีอยู่ใน ตัวนี้ นะครับ เราก็หามาใส่ แต่ว่าช่างกบจะไม่ใส่นะครับ จะให้มันสว่างเลยนะครับ ให้มันสว่างเลย ไม่ต้องไปปรับ ไม่ต้องไปปรับอะไร ส่วน on off นี้ วี ซี ซี นี้ก็ใช้ สามสิบ หรือ สิบสอง ก็ได้ หรือ สิบห้า บอร์ดตัวนี้น่าจะไม่เกิน แปดสิบ โวลต์หรือเปล่า หรือว่า เจ็ดสิบ โวลต์ ช่างกบไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนไอเพื่อนช่างเขา ซื้อมาให้ ส่วน on off นี่ก็ใช้เป็น enable enable หรือเปล่า คำว่า enable enable เดี๋ยวนะ มันจะแปลว่าเปิด ปิด เดี๋ยวช่างกบต่อสายเสร็จแล้วจะมาอธิบายนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว ช่างกบก็ทำเรียบร้อยแล้วจะให้ดู ว่าวิธีการต่อต่อยังไง ก็คือ เดี๋ยวมาดูจุดนี้ก่อนนะครับ อยู่นะ จุดนี้จุดนี้จุดนี้ อันนี้เอาสำหรับแนวทางนะครับ อยากจะซ่อมตัวเก่าก็ได้ หรือว่าจะ test ทำเป็นตัว test หรือว่าเป็น ใช้ปิดงานก็ได้ อันนี้ลูกค้าต้องการด่วนนะ ช่างกบก็เพื่อนช่างเพื่อนพี่เขาก็ทำมาแล้ว มันไม่จบ ช่างกบ เขาบอกว่ามันนานแล้วก็เลยอ่ะโอเคซื้อบอร์ดนี้แปลงให้หน่อย เขาก็แปลงไม่เป็นนะครับ เขาก็เลยบอกอ่ะขอ ให้กบแปลงให้หน่อย ก็คือตรงนี้นะครับ กาว แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้ต่อ แล้วก็ on off นี้ ช่างกบ on off ช่างกบต่อกับตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้ไฟ วี ซี ซี ขยายออกไปอีกนิดนึง ใกล้ไป เนี่ย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อันนี้ on off อันนี้ไฟช่างกบใช้ สิบสอง โวลต์ หรือจะใช้ สามสิบ ตัวนี้ก็ได้นี่ จะเขียนบอกนี่ ตัวนี้มันเขียนบอกอยู่แล้ว เขียนบอก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า กับ สิบสอง ช่างกบใช้ สิบสอง แต่ถ้าจอใหญ่อะ จอสี่ จอประมาณสัก สี่สิบ นิ้วขึ้นใช้ สามสิบ ได้ หรือ สิบสอง ลองดูครับ มันจะพอกับหลอดไหม ไฟนะครับ ไอที่ on off นี่ช่างกบใช้ตรงนี้ นี่ on off นี่ สีรุ่นนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นี่ใช้กับ C ตัวนี้ on off ตัวนี้ ทำไมถึงใช้ตัวนี้ช่างกบมันเป็น ไอ ซี เบอร์นี้ เดี๋ยวให้ดู เป็น ไอ ซี เบอร์นี้ เออไปได้แล้ว จียังเปิดอยู่เลย แป๊บนึงนะครับอ่าตัวนี้เบอร์นี้ใช้อ่า enable enable เป็นนี่ตัวนี้ อีขาหนึ่งขาสองนี่ครับ เป็นคำสั่งเปิดปิดนะครับคำสั่งเปิดปิดตัวนี้ เอาไปไหนแล้ว นี่เป็นขาสอง อี เอ็น นะครับ ก็ไล่ดูว่าตัวไหนขาสองคำสั่งมันเป็นถ้ามีไฟ high ก็คือมันจะทำงานตัวนี้ถ้าถ้าไฟเป็นศูนย์มันจะปิดการทำงานนะครับคำสั่งตัวนี้นะครับ อี เอ็น enable enable อะไรเนี่ย แปลว่าเปิดใช้งานครับอืมเดี๋ยวช่างกบจะเทสให้ดูนะครับว่ามันติดปกติไหม ปิดไฟ ไฟขอปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับ เทสให้ดู ครับสว่างแล้วเห็นไหมครับ สว่างปกตินะครับไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหา ดูจอสิ สวยงามไหม แป๊บหนึ่ง รอดู แง้มดูแป๊บหนึ่ง มันยังแง้มไม่ได้อ่านี่ไงเห็นไหมครับโลโก้ขึ้นแล้วนะครับ คือติดไม่กระพริบแล้วนะครับ ไม่มีปัญหา นะครับ จะวัดไฟให้ดู ตรงช่างกบใส่นะครับเป็นสิบสองโวลต์ นะครับสิบสองโวลต์ตรงคำว่า on off ก็มันจะได้ สี่จุดห้า โวลต์ก็คือมันจะ on ตลอด คำว่า en enable นะครับ enable enable นะครับ ก็ประมาณนี้ดูดูไฟออกเจ็ดสิบสาม นะครับเจ็ดสิบสามโวลต์ โอเค นะครับ ก็อันนี้มันมันมันปรับอัตโนมัตินะครับกับหลอดนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับในการแปลง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการด่วนก็ทำแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ด่วนแล้วก็เราเช็คถ้าเช็คไม่ได้เราก็ต้องจบแบบนี้นะครับหาที่ใส่ โอเค ขอบคุณมากครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปช่างกบ นะครับสวัสดีครับผม